Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this.
เอาครับเราเข้ามาอยู่ในเบาะแถวที่สองกันบ้างนะครับในตัว Toyota Hilux จี อาร์ Sport นะครับก็อย่างที่เห็นอยู่นะครับการนั่งนะครับในเบาะแถวที่สองเราดูการขับขี่ไปแล้วนะครับคราวนี้เราจะเห็นว่าในตัวช่วงล่างคันนี้เนี่ยถ้าเราสัมผัสเนี่ยอย่างที่พี่เอ๋บอกไปตอนต้นนะครับมันจะมีอารมณ์คล้ายๆกับในตัวของ จี อาร์ เดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงแต่ว่าจริงๆคันนี้เนี่ยมันมีเรื่องของฐานล้อจูนช่วงล่างใหม่แล้วก็ในเรื่องของในห้องโดยสารเนี่ยจริงๆแล้วก็จะเหมือนในตัวของ Toyota Hilux จี อาร์ นะครับตัวเดิมเหมือนกันไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับก็จะมีเรื่องของลูกเล่นตัว belt นะครับตอนนี้เราให้ทุกคนได้ดูว่าพี่เอ๋นั่งเป็นยังไงนะครับซุ้มเสียงความเร็วที่เราใช้ตอนนี้คือหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับหนึ่งร้อยสิบเร่งแซงนะครับทุกคนได้ยินเสียงเป็นไงบ้าง มี ambient นะครับมีเสียง ambient ของเครื่องยนต์ลมนะครับพอเราขับเร็วจะมีเสียงลมมาด้านหลังและเมื่อเรามองย้อนเข้าไปครับในตัวของ Tower Bar หรือ Sport Bar เนี่ย ถ้าเรามองจากข้างนอกเราจะเห็นนะครับว่าไอตัว Sport Bar เนี่ยมันสั่นเนี่ยเรามองเห็นเลยนะครับ มันจะเป็นสอบนะครับลู่ลมรีดลมด้านข้างมานะครับแต่เมื่อเรามองไปเนี่ยเราเห็นเลยว่ามันมีการขยับมันมีอาการสั่นความเร็วของเราใช้ความเร็วสูงนะเมื่อเราใช้ความเร็วสูงเนี่ยเห็นชัดเจนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามีคำถามนี้นะครับที่เราได้ลองเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปถามคำถามมาหาคำตอบให้ทุกคนได้ดูว่าเฮ้ยทำไมมันถึงสั่นแบบนี้สั่นแบบนี้แล้วมันจะรีดอากาศได้ดีขนาดไหนนะครับหรือมันแค่สวยงามนะอันนี้เดี๋ยวเราจะไปถามดูแต่ให้ทุกคนได้เห็นแล้วนะครับคราวนี้เรานั่งอยู่นะครับในช่วงที่เราใช้ความเร็วสูงเมื่อกี้นี้นะครับเราจะเห็นไหมครับว่าเราจะไม่ได้ยินเสียงพื้นล่างอย่างที่บอกเลยนะครับแต่เราจะได้ยินเสียงลมด้านบนลมที่หวน turbulence นะครับด้านหลังมาให้นะครับด้านข้างนะครับแต่เราไม่ได้ยินตรงนี้เลยนะ ตรงข้างหูเราที่ติดกันในตรงประตูเนี่ยตรงเสาเสาซีเนี่ยไม่มีเสียงลมหวีดเข้ามาเลยเอออันนี้โอนะเนี่ยเนียนเลยนะครับและการนั่ง position การนั่งเนี่ยจะสูงอย่างที่ทุกคนเห็นนะนั่งตั้งชันเลยชันเหมือนกันนะครับนั่งสูงแบบนี้เลยนะครับแล้วก็อ่ะที่เท้าแขนคราวนี้ที่ทุกคนเห็นเนี่ยพี่เอกยังไม่ได้คาด belt ลองดูยังไม่ร้องเตือนโอเค แล้วเดี๋ยวเราลองรัด belt นะครับนี่นะ คาด belt อึ๊บ เอ้ย นี่โอเคแล้วเราดึง belt ออก เออ ไม่มีสัญญาณเตือนนะฮะก็คือคาดแล้วหรือดึงออกก็ได้นะไม่มีสัญญาณเตือนเอาละเราลองคาดไว้นะครับอ่าขึ้นคอสะพาน อึ๊บ เนี่ยตอนนี้เราวิ่งอยู่บนถนนลาดยางมะตอยนะครับเราจะได้ยินเสียงของลมเสียงเครื่องเร่งเครื่องนี่ได้ยินเสียงชัดเจนนะครับเนี่ยแล้วก็ยังดีที่ด้านหลังนะครับมีแอร์หลังมาให้เรานะครับสามารถที่จะ ใช้งานได้นะครับแต่ว่าเราไม่สามารถปรับปรับแรงลมได้นะแรงลมเราจะต้องใช้จากด้านหน้าปรับมาให้นะครับคือถ้าด้านหน้าแบบ off ด้านหลังก็ off ด้วยนะครับก็ด้านหน้าก็จะแยกเป็นแบบ dual zone นะซ้ายขวาให้นะครับอันนี้ที่เพิ่มเติมโซนสามด้านหลังยังไม่มีนะครับก็ปรับตามแรงลมด้านหน้าด้วยแล้วก็ที่เก๋ไก๋ก็คือในเรื่องของมีช่องเสียบ ยู เอส บี Type C มาให้สองช่องข้างหลังเนี่ยดูดีมากกว่าด้านหน้าอีกด้านหน้าเนี่ยเป็นแค่ ยู เอส บี Type A ที่เสียบเชื่อมต่อกับตัวหน้าจอเท่านั้นหนึ่งช่องถ้าคนนั่งอยากจะได้อีกก็ต้องซื้ออะแดปเตอร์นะครับเพิ่มเติมนะอ่าจุดหนึ่งนะครับแต่ว่าการนั่งอ่ะอย่างที่เห็น position การนั่งหัวไหล่สูงกว่ากระจกนะครับสูงกว่านะครับหนึ่งร้อยหกสิบห้านะพี่เอ๋หนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับยังนั่งและตัวสูงขึ้นมาขนาดนี้เลยถ้าใครสูงเกินกว่านั้นก็อาจจะศีรษะยืดยืดขึ้นมาอาจจะต้องแบบนี้เลยนะครับนั่งชนแบบนี้เลยอันนี้ไม่สะดวกไซส์พี่เอ๋เนี่ยนั่งรถคันไหนก็ได้นะครับแล้วก็เวลาเราเข้ามานั่งในเบาะหลังเนี่ยในตัวของเบาะเองเนี่ยตัวฟองน้ำที่เราได้นั่งเนี่ย พี่เอ๋มองตอนที่เราทำคลิปในตัวของอ่า Double Cab นะครับก่อนหน้านี้เนี่ย พี่เอ๋ว่ามีความรู้สึกว่าใกล้เคียงกันนะครับตัววัสดุข้างในฟองน้ำข้างในเนี่ยน่าจะเหมือนกันมันจะเปลี่ยนแก่เรื่องของพื้นผิวภายนอกนะครับที่พอมาเป็นในตัวแพงหน่อยเอาแล้วกันนะเอาตัวมีราคาแบบนี้ก็เลือกวัสดุที่ดูดีแล้วก็มี สัมผัส touching ที่ดูแล้วแบบนุ่มนวลกว่านะครับแต่ว่าในน้ำหนักของฟองน้ำข้างในในเบาะนวมข้างในพี่เอ๋ว่ามีความเท่ากันนะครับแม้กระทั่งแผ่นรองหลังนะครับต้องมีความขนาดที่เท่ากันแต่เราจะเห็นว่าการตัดเย็บหรือการออกแบบโครงด้านหลังเนี่ยตรงกลางจะนูนขึ้นมานั่งจะลำบากนิดนึงนะครับถ้านั่งแล้วอาจจะดูแบบลอยๆนะครับเพราะว่าด้านหลังเนี่ยมันเนินชันแต่ว่าคนนั่งซ้ายขวาเนี่ยมันจะมีเว้าขอบมีปีกเบาะให้อุ้มแล้วก็กระชับมากขึ้นแต่หัวหมอนมีให้นะครับทั้งสามระดับนะทั้งสามคนเนี่ยสามารถปรับระดับได้เออแบบนี้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกพอขับเร็วเราจะได้ยินลมหวนแต่ถ้าเราขับเนี่ยลุยรถติดนะครับ ไปเรื่อยๆแบบนี้เนี่ยเฮ้ย ดูแล้วก็เดี๋ยวลองดูว่านั่งยาวๆเป็นยังไงแต่จากที่เราได้ลองขับขี่ยาวๆแล้วลองนั่งหลังไปด้วยเนี่ยต้องบอกว่านะครับนั่งได้นะครับหลับได้ เจ้าตัว จี อาร์ เดิมพี่เอกยังเคยหลับเลยนะครับแล้วก็ด้านหลังพอเข้ามาแบบนี้มันเหมือนกันอ่ะมันไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับมันมิติเอ่ยภายในเอ่ยนะครับอาจจะแตกต่างกันเรื่องของโทนสี ตัวที่จับแต่จริงๆอ่ะเอาเข้าจริงๆอ่ะเหมือนกันฮะไม่แตกต่างเนี่ยพนักพิงจับแล้วก็สามารถนอนหลับได้แต่ว่ามันชันไปหน่อยนะเนี่ยอย่างที่เราวัดองศาให้ทุกคนดูนะครับพี่เอ๋ติดองค์ไอตัวองศามาให้ทุกคนดูไหมเดี๋ยวให้ทุกคนดูแล้วก็ด้านข้างเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่าวัสดุเนี่ยนะฮะอ่าตัวเบาะอ๋อไม่ได้พี่เอ๋ไม่ได้เอาตัวองศาก็เหมือนตอนแรกที่เราวัดนะเจ็ดสิบกว่าองศานะครับแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยเราสามารถบรรทุกของแน่นๆแบบนี้ได้นะครับ นี่ นั่งไปนั่งยาวๆไปก่อน นะครับ แล้วก็ดีอย่างหนึ่งด้วยคือตัวเบาะไม่ได้มี ปีกเบาะขนาดใหญ่หัวหมอนไม่ได้ใหญ่มากเราสามารถที่จะนั่งแล้วก็มองไปด้านหน้าได้ไม่ค่อยแบบเวียนหัวนะครับอันนี้เป็นจุดหนึ่งนะครับแต่คันนี้นะตอนแรกๆอ่ะเป็นคนนั่งอ่ะแล้วก็ให้น้องขับ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับถ้าเรานั่งทำงานไปด้วยเนี่ย ปวดหัวได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะแล้วก็ไอ้ตำแหน่งของ leg room เนี่ยเรามีพื้นที่นะครับเอาขาสอดไปด้านหน้ายืดขาแบบนี้ได้เห็นไหมพอยืดขาแบบนี้ก็ทำให้เรานั่งได้อย่างแบบสะดวกสบายนะครับเหยียดขาได้นั่งแล้วไม่เมื่อยนะครับนั่งยาวๆได้แต่แม้หลังมันจะชันซะหน่อยนึงอ่ะเดี๋ยวให้ทุกคนก้มมาดูด้านล่างนิดนึงเห็นไหมหลังมันจะตั้งชันเนี่ยแบบเนี้ยถ้าให้ดีก็อย่างที่บอกครับประมาณสักชั่วโมงชั่วโมงครึ่งแวะปั๊มน้ำมันลงไปยืดเส้นยืดสายเข้าห้องน้ำแล้วกลับมานั่งใหม่อย่างเงี้ยได้ไม่เหมาะกับการนั่งแบบยาวๆแบบรวดเดียวนะเมื่อยแน่ๆนะครับแค่นั่งแบบนี้ในระยะเวลาประมาณแบบเกือบชั่วโมงเนี่ยเราเนี่ยอย่างที่นั่งอยู่ที่คุยกับเพื่อนๆเนี่ยก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับอาจจะต้องไปลงไปยืดเส้นยืดสายแบบบิดหน่อยหลังมันชันไปหน่อยนะครับ มันยังมีกระบะอีกหนึ่งคันที่เราอยากลองนั่นคือในแบรนด์ของจีนนะครับในตัวของอ่าโพเออร์นะครับซึ่งเราอยากจะรู้เหมือนกันเพราะว่าเบาะของหลังเขาเนี่ยสามารถจะปรับเอนได้ อันนี้นะครับอันนี้มันปรับไม่ได้รถกระบะทั่วไปพื้นฐานที่อยู่จำหน่ายณปัจจุบันนี้ยังปรับ ตัวนี้เอนไม่ได้นะอันนี้แค่นั้นเองแต่ถ้าเราดูอย่างนี้นะ ก็วิธีแก้ง่าย ลงไปยืดเส้นยืดสายแค่นั้นเองนะครับเอาล่ะประมาณนี้นะครับให้เพื่อนๆได้ดูว่าการนั่งหลังของคันนี้ก็สามารถที่จะนั่งได้จริง legroom มีให้ headroom อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับพอไหวอยู่ถ้าใครสูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับอาจจะต้องแบบยืดยืดตัวซะหน่อยเพราะว่าศีรษะ น่าจะติดตรงเพดานแต่ด้านบนเนี่ยเขาก็พยายามจะเว้าให้แล้วนะครับเนี่ยมีเว้านะครับมีส่วนโค้งส่วนเว้าให้นะครับอาจจะดูจากในกล้องไม่ได้เพราะว่ามันเป็นสีดำพอดีนะครับมีเว้าให้นะครับสิ่งที่เราจะได้จากรถคันนี้นะครับก็คือในเรื่องของ ภายในสีดำอย่างที่เห็นนี่แหละนะครับดุดันเบลแดงนะครับ ปะโอเค
I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go.
ไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อด้วยค่ะ